กินน้ำซุปปลาหมึกหอมๆมาแบบนี้นะฮะ โอ้ดูปลาหมึกแห้งที่เขาใส่มาดิ
แห้งต้มยำ
โอ้โหเต็มคาราเบลเลยนะฮะ
มาค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่บ้านบึงชลบุรีนะจะพามากินกระเตียวกันคือถ้ามาถึงที่นี่ต้องกินกระเตียวบ้านบึงเลยค่ะพี่ๆแถวนี้เขาบอกแนะนำร้านนี้เลย
นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงกมเก้านะครับเป็นป้ายสีเขียวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะที่นี่เขาจะใช้เป็นน้ำซุปปลาหมึกด้วยทุกคน
นี่อันนี้ของเราสั่งมาเป็นเส้นเล็กต้มยำค่ะทุกคนดูน้ำซุปปลาหมึกแห้งของเขาก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงมันต้องแบบนี้เนาะเธอ
ใช่กินน้ำซุปปลาหมึกหอมๆมาแบบนี้นะฮะอันนี้จะเป็นของผมนะฮะสั่งมาเป็นเส้นบะหมี่เหลืองแห้งฮะทุกคนดูเขาให้เป็นปลาหมึกมาด้วยนะแบบนี้นะมีปลาหมึกมีหมูสับมีเกี๊ยวกรอบอะไรแบบนี้น่ากินมากโอ้โหต้มยำ
นี่
ปรุงไปเดือดๆมิดมิดปลาหมึกเลยเด้อ
ใช่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบโบราณโบราณนะเขาจะใส่เป็นถั่วลิสงคั่วด้วยเนาะ
ใช่
เอากินน้ำซุปปลาหมึกก่อนเลย
อืมดูฮะปลาหมึกเต็มช้อน อืม
อื
อืม
ม
สะใจเนาะแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงมันต้องแบบนี้เนาะเธอเนาะ
ใช่ใช่
อืม ดูลูกชิ้นปลาดึงๆแบบนี้เลยเธอ
ใหญ่ๆนะฮะ ปลาส้มปลาเส้นเขาก็คือมีหมดอะเนาะ
ใช่
อืมอันนี้เราสั่งมาอีกอย่างหนึ่งนะฮะจะเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะครับอุ้ยอุ้ยไฟร้อน <laughs> ไฟร้อนมากเด้อนี่เขาจะใส่มาเป็นปลาหมึกกรอบปลาหมึกแห้งอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วก็ลูกชิ้นปลาเลือด
มีหมูลูกชิ้นปลา อ่าประมาณนี้หม้อใหญ่ๆในเซ็ตเขาก็จะมีเป็นเกี๊ยวกรอบมาให้ด้วยนะถ้วยหนึ่งแถมมาให้เลยโอ้โหเธอใส่พริก <laughs> เยอะอีกแล้ว
มันต้องกินเดือดๆแบบนี้เธอ
อ่าต้มยำเย็นตาโฟหม้อไฟมาต้มยำเองนี่แหละ <laughs> ใส่พริกไว้เดือดขนาดนี้
มันต้องกินแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะ
<laughs> เนาะสะใจเนาะ
ใช่
ดูความเดือดของเธอ
เออมีแบบลิ้นสั่นแน่นอน
<laughs> ใช่นี่ฮะโอ้ยกินกับเห็ดหูหนูอย่างนี้เนาะเย็นตาโฟมันต้องแบบนี้ฮะ
ใช่
อื้อหือร้อนไหมเธอ
ร้อน
<laughs> นี่ให้ดูหมูฮะหมูมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
โหเธอดูหมึกกรอบ
โอ้โหหมึกกรอบนะฮะนี่เป็นปลาหมึกปลาหมึกก็มีเนาะ
ใช่เป็นปลาหมึกเป็นเห็ดหูหนูขาวปลาเส้นก็มี
นี่ ใช่ อื้อหือ
หืมเกือบลืมกินเกี๊ยวเอ้ยเกี๊ยว
<laughs> เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวให้ฟรีด้วย อืม
อืม
มันของคู่กันนะ
ใช่
กินกับกรอบแบบนี้
เอาจริงชอบลูกชิ้นปลาของเขาอะทุกคนคือเมื่อกี้กินไปอ่ะไม่คาวเลย
<laughs>
อืม
อืม
ไม่คาวนะแต่ร้อนมากเก็บความร้อนดีมาก
<laughs> อืม
โอ้โห
เป็นไง เด็ดดวงปลาหมงปลาหมึก
แล้วเขาก็ให้ให้มาเยอะด้วยนะเนี่ย
ใช่นี่นี่ปลาหมึกให้ดูปลาหมึกหน่อย
อืม
เฮ้ยให้ดูหนูขาวก็ได้อะไรก็ได้แต่ตรงนั้นอ่ะเออน่ากินมาก นี่ อืมร้อนร้อน <laughs> อันนี้สั่งมาเป็นเครื่องเคียงนะฮะเป็นลวกจิ้มนะครับเขาจะมีเป็นปลาเส้นปลาหมึกเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นปลาหมึกกรอบเนาะเกี๊ยวปลานะฮะไปฮะ อืมเป็นไง
เกี๊ยวปลาอร่อย
โอ้ไส้แตกออกมาแล้วเด้อ <laughs> นี่ไปไส้ไปหมดแล้ว ข้างในเขาเป็นไส้อะไรไส้เป็นไส้ปลาไส้หมู
นี่เป็นไส้ปลา ใช่ น้ำจิ้มเขาจะ feel ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอ่ะจะไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เนาะ อ่า นี่ฮะ
กินเกี๊ยวปลาหมดเลย
<laughs> อืมฝาใส่ไปแบบนี้เลยฮะนี่ไม่ต้องลวกจงลวกจิ้มแล้วกินกับเย็นตาโฟเนี่ยทีเด็ดเนาะ
ใช่เอาจริงนะเย็นตาโฟเขาก็อร่อยนะพอปรุงแบบเปรี้ยวเผ็ดหน่อยอ่ะคืออร่อยกลมกล่อมเลย
ใช่ ใช่โอ้โหดูปลาเส้นดีเยอะมากนี่เธอมาดูของพี่ ของพี่สั่งมาเป็นบะหมี่แห้ง นี่ข้างในเขาก็จะมีเป็นหมูสับมีปลาเส้นมีปลาไอปลาหมึกเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
อ่าโอ้โหดูปรุงซะเผ็ดเลยเรา <laughs> อืม อืมอืม
<laughs>
เป็นดีคือเขาโรยน้ำซุปมาหน่อยๆมันมีกลิ่นหอมปลาหมึกแห้งดูปลาหมึกแห้งที่เขาใส่มาดิโอ้โหเต็มคาราเบลเลยไปฮะ อืม อร่อยอ่ะหมูสับปลาเส้นอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
มาแบบน่ากินน่ากินอ่ะอร่อย อืมของดี เอฟ ซี แถวนี้แนะนำอ่ะ ไปฮะ จริงก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงนี่น่าขึ้นเป็นแบบขึ้นทะเบียนจังหวัดได้เลยนะเหมือนข้าวหลามอ่ะ
ของ
ข้าวหลามแบบจังหวัดชลบุรีอย่างเงี้ย
ของเด็ดชลบุรีเนาะ
เออมันเป็นแบบ signature อะน้ำซุปปลาหมึกอะเนาะ
เนาะ ใช่
ไม่รู้จังหวัดอื่นมีป่ะนะ อืม อร่อย
ส่วนตัวเราอ่ะคือชอบและติดใจเย็นตาโฟมากอืม
นี่ฮะก็เลือกกับปลาหมึกกรอบนะฮะ นะจริงๆที่นี่เขามีข้าวด้วยนะอาหารตามสั่งก็นี่เราสั่งมาเป็นกะเพรานะกะเพราทะเลลองดูกะเพราทะเลแล้วก็ไข่ดาวไม่สุกแบบนี้นะฮะทีเด็ดเนาะเมื่อกี้ไข่ดาวไม่สุกเราชอบมาก
ใช่ เครื่องดองเครื่องดื่มอะไรก็คือมีหมดเลย
ใช่ใครอยากตามมานะฮะเดี๋ยวผมให้น้องแจมกินต่อก่อนร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงนะครับกมเก้านะครับเป็นป้ายสีเขียวๆอยู่ติดถนนบ้านบึงแบบนี้เลยฮะอยู่ขาขึ้นบ้านบึงนะครับจะมีป้ายถนนแบบนี้ด้วย
ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นเลยนะทุกคนใครมาไม่ถูกนะเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์แต่คือหาง่ายเนาะอยู่ติดริมถนนเลย
ใช่ป้ายสีเขียวแป่นน่ะ <laughs> หาง่าย
ตอนนี้คือขอเคี่ยวหม้อนี้ให้หมดก่อน
<laughs> โอ้โหเดินรูปพุงมาเลย <laughs> โอ้กินเยอะขนาดนี้โดนไปเท่าไหร่วันนี้เช็คบิลมา
เช็คบิลมาสี่ร้อยแปดสิบบาท
อ่านี่รายละเอียดราคานะทุกคนแคปเอานะประมาณนี้นะฮะใครอยากตามมารีบมานี่ราคาดีอยู่ห้าสิบหกสิบบาทก๋วยเตี๋ยวชามนึงอ่ะ